รู้สึกว่าเวลาสิดึกแล้วล่ะครับพี่น้องนี่ อืมฟ้าก็แลบครับ มีเสียงฟ้าฮ้องพร้อมครับพี่น้อง อืมผมไปสิย่างเลาะไปเรื่อยๆครับผม จับเขียดพอได้กินก่อนจักหน่อย แถวนี้เมื่อคืนได้หลายอยู่ครับผมนี่ แต่ว่า ซังเขายังตั้งอยู่ครับผมนี่ แต่คันตาบ่ดีก็บ่ได้กินนี่นี่ อ่าเนี่ยแหละวิถีชีวิตการหากินบ้านๆครับผม อ่ะเดี๋ยวลุยกันต่อครับผมอันนี้ อ่าตัวแรกแหกมันครับพี่น้องคืนนี้ครับผม สวยงามมากครับผมนี่เขียดครับผมเขียดโม่ครับผม อ่าตัวแรกแหกมันครับพี่น้อง นี่ครับ เขียดครับผมอยู่จังสี่เลยครับผมนี่ อืม มาครับเออนี่ละเขียดอยู่จังสี่แล้วครับผมพี่น้อง อืมกันอยู่ในห้อยไถจังสี่นะพี่น้องเนี่ย อืมเขาไถหน้าไว้จังสี่เนาะ เขียดมาสิลบอยู่จังสี่แล้วครับผมนี่ อืม นี่ครับตัวเขียด อืมครับผม อืมอยู่จังสี่เลยครับผมนี่ ตาบดีบ่ได้กินนะครับนี่อืม เดี๋ยวส่งไปเลยครับพี่น้อง ซุมื้อนี้บ่ค่อยมีคนส่งเขียดเนาะ ส่วนมากเขาซื้อกันกินนะพี่น้องบ่ค่อยมีคนออกมาหากินดอก ความสะดวกสบายเนาะเขาเลยบอกมาหากินกัน ซื้อกินก็ได้ง่ายดี <coughs> สี่ครับผม นั่นบ่ทันจ้อย <laughs> อุ้ยพาแต่เว้าหลายพูด <laughs> เสียน้อได้บ่น้อ อ๋อ อ้าวได้อยู่ครับผม เกือบซะแล้วโอ้ยนี่ อ่าโอ้ย อืมได้อยู่ครับผม เออเกือบบ่ได้ซะแล้วโอ้ย ครับ บ่ได้ง่ายๆครับไต่เขียด <laughs> มันเทื่อตัวใดมันบ่อยู่ให้จับนี่ มันโดดนี่ จะต้องนำโดดเอาอีหลีครับผมนี่ กลัวสิได้ง่ายก็ยากคือกันเด้ครับผม ที่ดีที่รอก็เริ่มออกแล้วครับพี่น้องนี่ เริ่มออกแล้วครับผมนี่ อืม เริ่มพอได้กินแล้วครับผมนี่ อืมใครมากินก็มาส่งเอาด้วยครับผมนี่ ออกเริ่มออกแล้วครับผมอันนี้ที่ดีที่รอก็ได้ อืมนี่ อืม เออเริ่มออกหลายแล้วล่ะครับผมบัดนี้โอ้ แต่มาจับเอามาเอาด้วยนี่โอ้หลายเติบอยู่นี่นี่ โอ้ย โอ้โอ้โหท่าอยู่เลยครับผม อ่า ดูจับพอได้กินเดี๋ยวครับผมนี่อืม อืมเดี๋ยวมือหลังก่อนก็ได้อืมเดี๋ยวมันไต่เขียดก่อน โอ้ออกหลายหลีได้จีหลีด้วยวันนี้เด้อ อืมนี่ พี่อีก นี่ครับผม นี่แหละกับของบ้านเฮาครับพี่น้อง หูจักหากินบ่อดหรอกครับผม อืม โอ้ ออกหลายเลยครับผมอืม เอาเออ โอ้เสียดายมื้อนี้ว่าได้ตั้งใจมาจับจิ้งหรีดดอก จับเขียดก่อนมื้อนี้เอ้ามื้อหลังแล้วกัน โอ้ออกหลายหลี โอ้จิ้งหรีดออกหลายเลยครับพี่น้องนี่โตกำลังแซ่บๆเลยนี่ กำลังงามเลยแล้วครับผมนี่นี่ นี่โอ้ย เคยมักก็มาเอาเด้อโอ้มีเสียงฝ่าห้องเด้อพี่น้องเอ้ยคืนนี้ ปูน นี่นี่นี่พี่น้องมาเด้อนี่เด้อ โดดเข้ามาหมองนี้ครับผมตาพอดีบ่ได้อีหลีครับผม นี่ แล้วสิเปิดให้เบิ่งกันนี่ครับผม อืม อืม พยายามสังเกตดีๆครับผมว่าเขียดโดดไปปองไหนจุดใดสั่นบ่ได้กินนี่ครับผมนี่ อืม นี่เติบไปครับผม อืม ลาไปส่งเขียดนะตาบดีบ่ได้อีหลีเลยพี่น้องเลย นี่ครับตัวหนึ่ง อืม อืมอ่ะหลุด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 ครับผมไปเลยไปเลยนั่นนะตัวเดียวอุ้ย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  ไหลครับไหลครับ นั่น โอ้ นี่ได้แล้วครับผมโอ้ย นี่แหละครับผม <laughs> วิถีชีวิตคนเฮาครับไม่ได้กินง่ายๆเลยครับผม มีพลาดเนี่ยได้เนี่ย มีโดดมีหยังหลายอย่างครับผมเวลาหากิน มันไม่ได้ได้กินง่ายๆเลยครับผมนั่นแหละตัวหนึ่งเด้อสิพาไปเบิ่ง อืม เดี๋ยวอันนี้ใส่ของก่อน นั่นอยู่ในขนาครับผมนี่ ตาต้องดีๆนะครับที่เห็นตาเขียนนะ อืม อืมนี่แหละครับผม แต่ว่าเขียดก็หลายอยู่ในบ้านผมก็ได้นะ มันบ่ทันได้มืดเด้ คำว่าดับแนวคือสิบ่มีแล้วครับมัน เสียละบัดนี้ หืม โอ้ยย่านเขาหูอยู่เด้อแถวนี้ หญ้าก็รกนะ เห็นตาอยู่แวบๆนั่นนะ เดี๋ยวเบิ่งอะไรจักหน่อย ค่อยๆเฮ็ดเด้อครับพี่น้องเด้อ สิตื่นสิโดดหนี อุ้ยย่านเขาหู้แล้วครับผมอันนี้อ๋อสำนันละ สงสัยเขาหู้แล้วครับผมนี่อยู่นี่ครับโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่ นี่ครับผมนี่ มับเอาไปให้นี่ครับผมอืมอืมตัวใหญ่ๆเลยครับผมพี่น้อง อืม สองขีดแล้วครับพี่น้องกันบ้านนี้ นี่ นี่แหละพี่น้องของแซ่บบ้านนี้ผักไข่ไก่ ผักกินขมเนี่ยครับผมนี่ น้ำตาลสีน้ำตาลนี่ขมๆนะครับผมนี่ ผักไข่ไก่ครับผมนี่ เดี๋ยว เก็บเลยครับพี่น้องมานี่ไปออมใส่กับเขียดครับผมอืม อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยดื้อมากทีนี้มึงเอ้ย นี่เลยครับผมนี่อืม อืม โอ้ยนี่เราใส่ออมเขียดแซ่บสุดๆเลยครับผม นี่ฮะเดี๋ยวเก็บก่อนพี่น้องบัดนี้ อืม สี อยู่ในป่าหญ้ากันพี่น้อง รู้สึกว่ามันนี้คือสิดึกๆแล้วเวลาเนี่ยแต่ก็เขียดก็ยังออกอยู่ครับผมเนี่ย โอ้ยโดดมันใส่กางเกงกันเลยครับผมบัดนี้โอ้ โหเกือบบ่ได้ครับผมพี่น้องเอ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว นี่โอ้ยตัวใหญ่เติบเลยครับผมนี่ อืมนี่ โอ้เกือบบ่ทันครับผมโดดใส่กางเกงเลยอ้าว อ่ะจัดไปครับผม อ่า อืม เดี๋ยวเทจากของก่อนบัดนี้ อืมโอ้ย ไป ของก่อน อืม <laughs> อืมโอ้ยโอ้ย เดี๋ยว การระบาดนี่นายเออ เออ ระบาด เฮ้ย